ก็จงพราวพราวสักกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราว พราวทงนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว พราวพราวพราวแล้วไปให้ถึงสมปรารถนา
พราวคนนี้เป็นห่วงสุขภาพคุณผู้ชมค่ะ มาสุขภาพดีพร้อมรอยยิ้มกับพวกเขา โชว์พราว
สวัสดีครับ พวกเราโชว์พราว <laughs> วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องสุขภาพร่างกายกันบ้าง คือคนเราสุขภาพเราแย่ลงนะ
ค่ะ
คือร่างกายบางทีก็ติดบางทีก็นะไม่ค่อยสะดวกเคลื่อนไหวอะไรไม่คล่องแคล่วทำไมเนี่ย ปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมร่างกายเราไม่ดีเลย
ผมมีเคสหนึ่งครับนี่เดี๋ยวผม
ไปไหน
พูดภาษาไทยไม่ชัดเลย
เทคโนโลยีของเราเนี่ยทำให้เราสะดวกสบายก็จริง
ครับ
แต่ว่าก็ทำลายสุขภาพเช่นเดียวกัน
ยังไงอะ
โอ้เยอะด้วย
iPhone
iPhone
เดี๋ยวนี้ทำมาใช้นิ้วเดียวสไลด์
ใช้แล้วร่างกายอ่อนแอ
ใช่
ใช้ทำไม
ของเขาดี
อ่าเนี่ยอ่า
iPod เหมือนกันเลยเหมือน iPhone เลยขยับอยู่สองนิ้วนิ้วสองนิ้วซูมซูมปึ๊บปึ๊บแค่นี้
ใช้แล้วร่างกายอ่อนแอ
ใช่
ใช้ทำไม
ของเขาดี iPad
iPad
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
เล่นเกมนะเล่นเกมกันใหญ่แล้ว
เปิดเป็นไหมเนี่ย
โอ้โหคุณเนอะ
ยื้อเข้ามา
เอาแฉลงไหม
ปั๊บ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ยังสไลด์สไลด์นิ้วเดียวสไลด์นิ้วเดียวอยู่ดิสไลด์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  เสีย
ไม่ใช่ของมันอะจริงๆ
เสีย เป็นไงครับ
ใช้แล้วร่างกายอ่อนแอ
ออนแอ
แต่
ใช้ทำไม
ของเขาดี ผมจะบอกไว้เลยนะครับสตีฟจ็อบส์นะครับผมอยากให้ไปแก้ไขด่วนเลยนะครับ
ตายแล้ว
ตายไปแล้ว
สตีฟจ็อบส์ตายแล้ว
สตีฟเออร์วินก็ได้ครับ
ตายแล้ว
สตีฟเดวิดก็ได้ครับ
ตายแล้ว
ยังยังยังไม่ตายเขา
แต่แต่ผมผมผมเชื่อนะความคิดน้องผมเชื่อนะเพราะว่าเคยเห็น เคยเห็นรูปมนุษย์ต่างดาวไหมครับ
ค่ะค่ะ
เออเออเออ
เขาจะเหลือแค่สองนิ้ว นิ้วไหนที่เขาไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยมันจะหด
มันจะหดไงมันจะหด
อันนิ้วเดียว
ต่อไปไม่แน่ว่าคนวิวัฒนาการไปมีสามนิ้ว
ใช่ครับ
น่าเกลียดมาก
ไม่จริงครับผมว่าเราวิวัฒนาการมามากกว่านั้นแล้ว
เออยังไง
ไดโนเสาร์เนี่ยเกิดก่อนเราใช่ไหมเป็นล้านล้านปีมีไดโนเสาร์พันธุ์หนึ่งทีเล็ก
เออ
มันใช้ iPod มาก่อนหรือเปล่า มันมีสามนิ้วอย่างงี้
พูด พูดจริงๆว่า
ไม่น่าเชื่อ
ไม่ใช่แค่เดินอ่ะก็เหมือนแล้ว
เสียงก็ยังเหมือนอีก
โอ้โหที่บ้านเลี้ยงแน่ๆเลย
โอ้ตายแล้ว
อ๋อผมเพิ่งรู้ว่าทีเล็กใช้ iPod
เลื่อนงี้นี่งี้เทคโนโลยีทำให้คนเราร่างกายอ่อนแอลงออกกำลังกายน้อยลง
อ่ะออกกำลังกายน้อยลง
แต่ว่าอ่อนแอลง
ผมมี
เออ
พนักงานออฟฟิศครับคุณลองคิดสภาพชีวิตเขานะตื่นเช้ามานั่งรถไปทำงานพอถึงที่ทำงานนั่งอีกแล้วนั่งบนโต๊ะ
หน้าจอคอมเนี่ย
หน้าจอคอม
แล้วโรคก็ตามมาเยอะ
ใช่
นิ้วล็อก
นี่นี่
โรคเดี๋ยวนี้ที่ผู้หญิงพออายุสี่สิบ up เป็นกันทุกคน
อ่านี่
ต้ออีก
ต้ออูต้อจ้องนานจ้องนาน
บุคลิกภาพเสียเพราะตาจะเป็นอย่างนี้ตลอด
ไหนวิ่ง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 เนี่ย
อย่างนี้ตลอดเวลา
น่าเกลียดมาก
วิธีการแก้ถ้าสมมติว่าคุณทำงานอยู่ในบริษัททำยังไง
คุณแค่ใช้สมองครับ
โอ้โหขอดูสมองเขาหน่อย
หลายอาทิตย์
สมอง
สมองมันชูมาหลายทีละ
ประยุกต์ให้ดี
ค่ะ
คุณทำงานอยู่ก็ออกกำลังกายไปด้วยได้อย่างเช่นนักบัญชี
อ่
นักบัญชีเขาทำอะไรครับ
กดเครื่องคิดเลข
หน้าจอคอม
กดเครื่องคิดเลขจดบันทึกลงรายรับรายจ่ายสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของคุณอยู่แค่นี้มันมันก็ออกแค่นี้จะเป็นเอเลี่ยน
อ่าใช่
ผมมีวิธีแก้ไข
คุณ
ยกคอมทิ้ง
ค่ะ
เอาไว้บอร์ดใหญ่ๆแปะข้างหน้าโต๊ะทำงานคุณ
ใหญ่แค่ไหนใหญ่แค่ไหน
ใหญ่แค่นี้
เออ
แล้วทำไงต่อ
รายรับรายจ่ายเขียนให้ห่างกัน
โอ้เขียน
รายรับอยู่นี่รายจ่ายอยู่นี่
โอ้ยจะทำรายรับปั๊บจะทำรายรับปั๊บ
ฮึบ
จะทำรายจ่ายปั๊บจะทำรายรับปั๊บจะทำรายจ่ายปั๊บ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ทำรายรับรายจ่ายรายรับรายจ่ายรายรับรายจ่ายรายรับโอ้โหออกกำลังกาย
แค่นี้คุณก็ได้ออกกำลังกายส่วนแขนแล้วครับ
มันจะมีโรคอื่นตามมา
แล้วอย่างนี้ขาเราไม่ได้ออกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เราสามารถขยายกระดานให้กว้างขึ้นได้ไหมครับ
สุดออฟฟิศอะ
เดี๋ยวผมขอพื้นที่ผมหน่อย รายรับ
เอารายรับอยู่ตรงนี้นะ
รายรับอยู่นี่นะ
รายรับอยู่นู่นเลยนะ
โอเค
รายรับ รายจ่าย รายรับ รายจ่าย ไล่ออก
ไปแล้วโอ๊ย ไล่ออกทำไมผมทำงานดีนะเนี่ย
มันช้าไง
นี่คือสิ่งที่พี่เรียกว่า
ประยุกต์ประยุกต์ประยุกต์
ออกกำลังกายอันนี้ก็ออกกำลังกายเหมือนกันใช้วิธีการอนาล็อกขึ้น
มีอย่างอื่นอีกไหม
ผมมีผมมีผมมีการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยบ่อยๆนั่งอยู่ตัวตัวนิ้วล็อกใช่ไหมครับ
กลัวดิ
เราอยากได้แบบทุกส่วน
เออ
เราก็เลื่อนเมาส์มาวางให้ตรงจะคลิกโอเค
เออ
ก็ตีศอก
ตีศอกใส่เมาส์
เมาส์ซ้าย
ถูกต้อง โอเคแรงมาก
แล้วถ้า double click อะคะ
โอ้โห นี่ไง
แต่นึกว่ากองส
อันนี้ อายุของคุณอาจจะมากขึ้นแต่อายุเมาส์เนี่ยลดลง
ผมว่าอายุเมาส์เท่าไหร่อายุสมองคุณเนี่ย ไม่ต่างกัน
เออยี่เลยอ่ะยี่เลยอ่ะโอ้โหแย่นะ
นี่ยังดีนะแค่เมาส์ถ้าคีย์บอร์ดเนี่ยพันละวันเลย
เรื่องสุขภาพเนี่ยไม่ยากแก้กันง่ายๆเองอะไรวะแก้แก้กันง่ายๆสุขภาพ
คือเราจะบอกว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยมีโอกาสออกกำลังกายกันได้ตลอดเวลา
ใช่
คือไม่ต้องจริงจังกว่าที่เราทำก็ได้เบาๆขยับตัว
เราจริงจังกันแล้วเราจริงจังกันแล้ว
จริงจังจริงจังที่ผมคิดจริงจังเลย
จริงจังจริงจัง
แล้วมันก็มีข้อห้ามเหมือนกันในการออกกำลังกาย
เออ
คือจะออกแบบสุ่มสี่สุ่มห้าตลอดเวลาก็ไม่ได้ไง
เขาบอกเขาบอกว่าเขาบอกว่าอย่าออกกำลังกายตอนกลางคืน
เพราะว่า
เดี๋ยวนอนไม่หลับไง
คือการออกกำลังกายเนี่ยเขาให้ออกตอนเย็น
อ่า
หกโมงถึงสองทุ่มเป็นช่วงเวลาการออกกำลังกายที่ดีที่สุดเขาถึงเรียกว่าตอนเย็นหรือตอนกลางคืน
อืม อืม
แต่จริงๆต้องให้ห่างจากเวลานอนสัก สามถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ฮอร์โมนปรับระดับลงไปสู่ในช่วงปกติแล้ว แล้วเราจะนอนหลับสบาย ถ้าตอนกลางคืนนะคะ จริงๆ ถ้าแบบทำก่อนนอนเลยก็มีการออกกำลังกายอีกชนิดหนึ่งที่เรามาแนะนำกัน
เออ
ซึ่งจะง่ายมาก
ยังไง
เชิญพี่นุ่นหน่อยค่ะ
มานี่เลย
ตอนนี้ก็ดึกๆแล้วไง
ทำตามได้ไหม
เบาๆเชิญครับ
ท่าน
หน้าที่มันดีจริงๆนะเนี่ย
พูดจริงๆว่าลิตาขึ้นเวทีมามันไม่เคยช่วยลิตาเลย
ไม่เคย
อ่ะง่าย ๆนะคะ เป็นการออกกำลังกายรูปหน้า เพื่อให้มันกระชับมากขึ้น
จริงเหรอ
รูปรูปรูป
รูป โดยการออกให้ชัดชัด
อ๋อ คือพูดชัด
พูดหน้าใหญ่หน้าใหญ่ หน้าใหญ่ ๆ ให้มันใหญ่ที่สุดขยายที่สุด และคุณก็ต้องทำหน้าให้เล็กที่สุด
อ้าว
เอาละสิ
เดี๋ยวดูหน้าเล็กก่อนนะคะทำหน้าเล็กให้ดูหน่อยค่ะ
ค่ะ
เล็กที่สุด บีบมันเข้าไป ตรงจมูก พี่นุ่นคะ
ค่ะ
ลองดูหน่อยสิคะ
เล็กแล้วนะ
คนบ้าเนี่ยเฮ้ย
มีมือประกอบด้วย
เริ่ม
ได้ไหม
เริ่มเป็นทีเล็กจริงๆเมื่อกี้หลังจากนั้นเราก็จะทำหน้าใหญ่
หน้าใหญ่
เป็นการออกกำลังกายก่อนนอนนะคะท่านผู้ชม เราจะส่งท้ายท่านผู้ชมก่อนนอน โดยให้พี่นุ่นปิดรายการ
พูดราตรีสวัสดิ์กับท่านผู้ชม
พูดราตรีสวัสดิ์ด้วย
หน้าใหญ่ๆครับ
หน้าใหญ่
จริงเหรอ
จริง
ๆ จริง บทพี่ยาวไหมที่ต้องพูด
ไม่ยาวหรอกราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะแค่นี้เอง
จริงเหรอคะ
จริง
จริงครับ
คุณผู้ชมค่ะ ถ้าอยากให้ร่างกายสุขภาพดีต้องออกกำลังกายค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากให้สุขภาพจิตใจอารมณ์ดีมีความสุขต้องดูพราวค่ะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ก็จงพราวพราวสักดาวดังดวงดาวที่สงคราม พราวพราว
Step by step คือมันก็ไม่ได้แบบ แบบคิดไกลหรือฝันไกลอะไรนะก็คือแบบบางทีมีโอกาสหรืออะไรมากกว่าอะไรเงี้ยก็คือแบบก็บางทีก็รับโอกาสไปบางทีโอกาสอาจจะเกิดขึ้นครั้งเดียวอะไรเงี้ยก็ลองคว้าไว้หรือลองทำดูหรือว่ามันอาจจะผิดหรือถูกหรืออะไรมันก็ ลองแก้ไขดูอะไรนะครับก็ นะฮะถึงวันนี้ได้ก็คือแบบ ต้องขอบคุณแบบ โอกาสมั้ง